2องจแมตรแล้วก็เพ่นไซ่กันตัวนี้ไว้เลยนะเริ่มจะปูคอนกรีตแบบนี้แล้วนี่จุดนี้คือจุดอันตรายที่สุดนะทุกคนสบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินอยู่ที่เมืองเซงเงินแข่งลวงพ่อบางนะทุกคนจากนี้ไปนครหลวงเมืองจนก็หลายลักพอสมควรตามป้ายเมื่อกี้นี้เลยเนาะจุดนี้นจะเป็นจุด3แยกเนาะทุกคนซื้อไปก็คือไปตามเส้นทางหมายเลขที่13 ไปผ่านเมืองภูคูณแล้วก็ลงไปทางเมืองกาสีไปนครลงนิืจแต่ว่าเราจะเลี้ยวเราจะเลี้ยวขวาวันนี้เนาะทุกคนเราจะเลี้ยวขวาวันนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่จะไปสูเมืองนานไปซูแข่งสยะบุรีออกไปทางไทยประเทศไทยก็ได้เน,นาะเส้นทางนี้เราไปสักก่อนที่จะฮอดเมืองนานแล้วมันจะมีเส้นทางาแยกเข้าไปทางท้ายมือเนาะเอื่นมาเส้นทางหมายเลข4 ซีเนาะเอินว่าเส้นทางหมายเลขซ c ซหรือที่หลายๆคนหู้จักกันดีก็คือเส้นทางภูเกาหลักนั่นเองเนาะทุกคนตอนนี้มีข่าวดีก็คือเส้นทางภูเกาหลักเพิ่นกาลังกะเกียมที่จะปูกคอนกรีตแล้วเนาะโดยเฉพาะจุดที่ขึ้นภูจากทางเมืองกาสีขึ้นมาหา,อาจอมภูเกาหลักเนาะทุกคนตอนนี้เพิ่นกําลังเกมผูคอนกรีต ส่วนข่าวหฮแอนนก็คือตอนนี้เพิ่นมีการแจ้งการห้ามห้ามว่าให้รดบรรทุกเนาะทุกคนลถบรรทุกที่มีขนาดยาวที่มีความสูงเกิน2.8เมตรเนาะทุกคนเดินทางไปทางภูเขาหลักเนื่งจากว่าเพิ่นจะมีการปิดเส้นทางเพื่อเกียมที่จะปลูกคอนกรีตส่วนรถส่วนตัวรถน้อยรถรถกระบะรถ เก่งรถอย่างรถส้นตัวเฮานี่ก็น่าจะยังเดินทางไปได้อยู่แต่ก็อาจจะมีการปิดเส้นทางบางช่วงบางเวลาอย่างเช่นเราอาจจะต้องใส้เวลาเด็กก็อดทนกันไปก่อนเราทนเข่าดีก็คือเพิ่นจะมีการปลูกคอนกรีตแล้วในตอนนี้เนาะก็หลังจากเพิ่นปลูกคอนกรีตแล้วก็น่าจะสะดวกสบายแล้วเนื่องจากว่ตทิ่ผ่านมาฮั่น ปูยางได้น้อยเดียวก็เส้นทางก็เปเพแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นเส้นทางที่ภูสันอิลีนะทุกคนเป็นภูสันอิลีแล้วก็เวลารถบรรทุกลงรถบรรทุกขึ้นจกที่นะเวลารถบรรทุกลงก็เจ้าเบรกจ้ะสินะมันก็ทูไปแล้วก็เฮ็่อให้ยางที่ขาเจ้าปูหันก็เปเยยางใบเลยตอนขึ้นก็คือกันเนาะมันฟรีขึ้นมาบ่อยอย่างจ้ะสินะก็ตอนนี้หลังจากเพิู่กอนกีตแล้วก็น่าจะสะดวกสบายแล้วเนาะก็ลองติดตามกันไปเนาะสำหรับวิดีโอนี่เดี๋ยวประดินก็จะ เปิดคลิปอยู่แถวๆสแยกที่ประตนเปิดมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตเส้นทางภูกเกาาลักหรือว่าเส้นทางหมายเลขซีซีให้ทุกคนได้เบริงกันว่าเป็นจังไดแล้วแล้วก็ ตอนนี้ฮั่นเพิ่นม,มีการเตรียมปูกคอนกรีตแนวาไรถลรรทุกหรือว่ามีรถยังเดินทางได้ไปมาสะดวกจังใหเนาะก็ลองติดตามเบื่อนำกันส่วนเส้นทางเส้นนี้เดี๋ยวปรดด็นอาจจะบ่ได้ทายยาวไปเดี๋ยวมันวีดีโอจะยาวเกิดไปนะก็คือเส้นทางเส้นนี้ให้มันจะเป็นเส้นทางระหว่างแขวงหลวงพระบางไปหาแขวงสยามบุรีนั่นเองเนาะแต่ว่าไปแล้วมันจะมีสามแยกที่ได้เว้ามาเผื่อขึ้นขึ้นไปทางภูเก้าหลัก,ก,ลก็ลงไปทางเมืองกาสีแขวงเวียงจันทร์เลยเนาะน ก็คือเป็นอย่างจะต้องอให้ความสัมพันธ์กับเส้นทางภูเก้าหลักนะก็ขอว่าติมน้อยหนึ่งเนาะเพะว่าการที่จะเดินทางไปนครหล,ลวงเวียงจันทร์ด้วยกันใส่เส้นทางนี่หนอใ,ใส่เส้นทางนี้แล้วไปผ่านเส้นทางหมายเลขซีซ,ซีหรือว่าเส้นทางภูเก้าหลัก,ลกท่านลงไปสูเมืองกาสีกับเส้นทางบอลแยกบอลเมื่อกี้ใน่บอเลอเราเริ่มเปิเปดคลิปอีโอซ่าเราซื้อไปหันก็คือไปหาสามแยกภูคูล เนาะก็ลงไปทางเมืองกาสีฮั่นอสองเส้นนี้นะมันใส้ะระยะทางห่างกันประมาณ2อถึงสมชั่วโมงเลยนะทุกคนก็คือเวลา,เาจะเดินทางไปนคะรลงนี้จะ่ถ้าเอาไสเส้นทางนี้กับใสเส้นทางไปทางภูคูนะ่ะมันห่างกันหลายนะฉะนั้นรถบรรทุกหรือว่ารถใหญ่รถน้อยฮั่นข้าเจ้าก็ต้องการย่นยเวลาเนาะเพื่อลถกัรขับรถเมื่อยบ่อรถ ขาดคาใช้ยใจนะํามันบอยอย่างก็ว่ากันไปเนาะก็แน่นอนทุกคนก็ต้องการใส่เส้นทางเ้นนี้ในการขึ้นเหนือลงใต้ฉะนั้นเส้นทางหมายเลขซีซ,ซีจึงสําคัญเนาะทุกคนสําคัญเลยเพื่อนก็ให้ความสําคัญตอนนี้ก็จะมีการปูกคอนกรีตดังทีไดว่วมาว่ามา,า,มายาลวนะเดี๋ยวป้าดาวินจะขอตัดคลิปนี้ไปก่อนแนละ้วก็เดี๋ยวเขาจะไปทายแถวๆก่อนที่จะฮอดภูเกาลัให้ทุกคนได้เบิงกันเด้อว,ว่าเป็นจังไห เนี่ยก็ามาฮอดจุดที่เฮาจะเลี้ยวซ้ายนี่ครับเจ้าก็บ่าห้ามรถบรรทุกผ่านก็ะจะมีแต่เฉพาะรถน้อยผ่านเนาะจะมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่จุดนี้นำเนาะทุกคนเพื่อบิงึงถ้ารถบรรทุกผ่านไปก็คือจะเหดให้รถติดบอได้ยจังไดดนะเนาะ,ะเดี๋ยวเฮาเล่าไปเบิ้งนำกันเนาะทุกคนอ่าว่า การก็สั่งหรือว่าการเกี้ยมการปูคอนกรีตหรือว่าเปโตงหัน่นจะเป็นจังใดแล้วก็รถน้อยรถใหญ่รถแนวเฮานี่นะของประเทที่เก็เป็นรถกระบะเราไปเบิ้งกันว่าจะเดินทางไปมาสะดวกสบายแนวใดหรือว่าจังใดนะก็ไปเบิ้งน้ากันนะอันนี้ก็คือเส้นทางหมายเลขซีซีหรือว่าทางภูเก้าหลักที่หลายคนหู้จัดก,กันดีแสภาพเส้นทางที่บริเวณจุด ลงภูก็ถือว่าโอเคเลยเนาะทุกคนก็เป็นลักษณะแบบนี้สลายจุดที่ยากก็คือจุดที่ลงภูไปหาทางเมืองกาสีเนาะตั้งแต่จอมภูเขารักันลงไปทางเมืองกาสีเนี่ยคือจุดนั้นก็คือมีความยาวเก้ากิโลเมตรเนาะทุกคนเก้ากิโลเมตรเลยที่เฮ็ดให้แบบอันนั้นอนะน่ะเดี๋ยวจะทายให้ทุกคนได้เบิ่งกันไปเป็นระยะระยะเนาะ ที่เขาก็ขึ้นภูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเ,ยเยนาะทุกคนเส้นทางหมายเลขซีซีนี่มีระยะทางประมาณ67 68กิโลเมตรหรือว่าประมาณ70กิโลเมตรนะทุกคนตั้งแต่สามแยกที่จะไปสญ,ญาบุรีมาเรื่อยๆเนาะจนไปฮอดเมืองกาสีเขาแหละเส้นทางเส้นนี้ก็คือเส้นทางหมายเลขซีซีหรือว่าเส้นทางภูเก็หลักนี่นะก็เป็นเส้นทางที่มาแล้ววิวงามนะทุกคนอ่าเริ่มตั้งแต่แถวๆนี้ขึ้นไปเนาะ แถวที่ขึ้นภูขึ้นไปก็จะมีวิวงามขึ้นไปเรื่อยจนไปฮอดแถวแถวที่เป็นค่ายทหาระนะะทุกคนก็จะมีวิวที่สวยงามแถวนั้นหลายๆคนมาชวงฤดูฝนจากสี่เนอก็จะแบบเคี้ยวงามขาเจ้าจเอินมาสวิตเซอร์แลนด์ในเมืองลาวนะทุกคนสวยงามแล้วก็เป็นพื้นที่สูงมีอากาศเย็นหนาวตลอดทั้งปีเลยนะก็เป็นเขตผู้สูง เส้นทางเส้นนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางที่ตัดใหม่เมื่อก่อนท่านบ่ได้มีเนาะเมื่อก่อนท่านก็คือใส้เส้นทางเลขที่2 3เหนือที่ไปทางภูคูนพุ่นเท่านั้นที่จะลงไปทางนครหลวงจันทน์เนาะก็ตอนนี้ก็มีเส้นทางนี้ก็เหตให้เส้นทางนั่นก็เงียบเงาเนาะส่วนใหญ่ก็พาเส้นทางเส้นนี้เชียวได้ปกติทั้งรถบรรทุกและรถชั่วไปเชียวได้ก็คือเส้นทาง เบื้องฟ้าพุ่นสนายก็จะเป็นรถที่จะไปเมืองภูคูณบอไปแข่งเส้นขวางบอสิจริงจะไปทั้งเมืองภูคูนนะส่วนล,ลักลักก็จะมาเส้นนี้เลยเส้นทางก็โอเคเลยแต่ว่าก็จะขึ้นภูแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเบื้องฟากทางมาทางหลวงเขาบางที่จะขึ้นไปหาทางภูเขาหลักก็จะบ่ได้เป็นภูแบบสันไหละนะก็จะเป็นภูลักษณะแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ผู้ที่สั้นหลายก็คือทางเก้าหลักที่ลงไปทางกาสีทางที่ได้เวามานะเดี๋ยวขึ้นไปหอดแถวๆจอมผู้แถวๆถวข้าหานเราจะทายทุกคนได้เบิ้งกันอีกตต่มนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงระดูแรงนะทุกคนตอนนี้ก็มีหมอกมีควันเริ่มแล้วไนดะ้เพราะว่ามันจะเข้าสู่ฤดูกาลจุดปลา,นะาจุดสวนจุดอย่างนะเพื่อเกม าการผลิตในช่วงฤดูฝนนะะขึ้นภูแบบนี้ไปเรื่อยตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตท,ที่มีวิวที่สวยงามแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ท่นเป็นเวลา10บโมงซาวนาทีนะสิบโมงซาวนาทีในตอนเช้า มันมีควันน่ะมีควันมัวมก็มเลยเหตให้แบบอ่าบ่าคอยเห็นวิวงามไนไหนบวกกับช่วงนี้ชว่วงเราดูแล้งเนาทุกคนต้นไม้ใบหญ้าก็จะอ่าแด,แดงไหมอันนี้เป็นดอกหญ้าอย่างทางกับแบบนี้พื้นที่แถวแถวนี้จะมีต้นไม้ใหญ่เนาอทุกคน่แน่แจว่าใใวเป็นแบบนี้มาด่วนแล้วบอรหรือว่า ในอดีตอาจจะมีการทางปลาแถวแถวนี้เพื่อปลูกซินบบปลูกผักปลูกพืชปลูกให้เฮดให้เฮดอย่างเดียวกัเขาก็บนแอ่ใจนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ท่านแถวนี้ท่านพื้นที่แถวนี้นนนนจะบมีต้นไม้ใหญ่นะจะเป็นพื้นที่ลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับทางเสียงขวงนะทุกคนมันเป็นพื้นที่สูงแล้วก็บมีต้นไม้ใหญ่ หรือว่าในอดีตก็อาจจะมีที่บอกอาจจะถูกทําลายไปเขาก็บนแน่ใจแล้วกลายเป็นป่าหญ้าแบบนี้เนาะพอเราดูแล้งมาก็ต้นไม้ใบหญ้านี้แห้งแล้วก็บางทีก็มีไฟไหมบางทีก็มีไฟบางทีก็บ่มีเนาะทุกคนแต่ว่าพอฮอดจะยามเราดูฝนมาแล้วอ่าต้นหญ้าออกใหม่อย่างซีก็จะงาม เวียงหนึ่งห้อยสิบเอ็ดหลักมาจุดนี้จุดที่เป็นค่ายทหารอยู่จุดนี้ฮั่น มันจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งลงมานะทุกคนเป็นแอ่งลงมาอยู่จุดนี้อากาศเย็นเลยอยู่จุดนี้เนะ่ยเย็นมันจะต่ำกว่าภูเก,ก้าหลักจุดนี้นะต่ำกว่าบอลจอมภูเก็าหลักน้อยหนึง่งแต่ก็เป็นพื้นที่สูงแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเนื่อภูเพียงอยู่จุดนี้ <c oughs> ถ้ามาช่วงเราดูฝนนี่โอ้วิวนี่ความงาม ช่วงที่จุดที่ายาขี่รถลงมาจากภูเก้าหลักแถยเดี๋ยวลงมาเบื้องพระพี่โ้งามหลายเลยแหละแต่ว่าจุดนี้ฮัน่นเป็นค่ายทหารที่บอกเท่าที่หูมานะความจริงพื้นที่แถวๆนี้มีประวัติความเป็นมาได้มีประวัติความเป็นมา ปลาดัดดินว่าหูรายละเอียดนะเป็นคล้ายๆกับอยู่ต่างประเทศนะแถวๆนี้แถวที่ปราดัดดินปลาว่าสวิตเซอร์แด์ในเมืองลาวนะพื้นที่แถวๆนี้จุดแถวแถวนี้ เป็นหมอกมัวมัวนะภาพบวงงามประดาบินก็ถ่ายวิดีโอแถวๆนี้อันลงซอง y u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  e หลายเชือแล้วนะทั้งเราดูแรงเราดูฝนก็ถ่ายนะเนื่งจะว่าเป็นทางผ่าน,านตลอดมายำดยก็อัปเดตให้หลายคนเบิ่งกันตลอด ลังจากพานนี่ล้วก่อนนี่ภูทั้งหนาครันี่ก็คือจะเป็นขึ้นไปทางภูก็หลักมีงัวมีควายได้แถวนี้บน,นี้ใจ่าเป็นงวเป็นควายของอทหารหรือว่าของประชาชนกับบนเ้ใจ สำคัญที่เราจะทายให้ทุกคนได้เบิ่งกันก็คือจุดที่เราจะลงไปทางเมืองนานพื่แหละทุกคนจุดที่ข้าเจ้ามีการก่อสร้างไปเบื้องว่ามือน,นี้ฮั่นจะโชคดีถึกใส่ซวงที่เพิ่นปล่อยรถพอดีบอรหรือว่าจะ,จะถึกใส่ซวงที่อ่าที่เพิ่นปล่อยรถเบื้องปากพุ่นขึ้นมาพอดีบอรหรือจากไหนถ้าเป็นซวงที่เพิ่นปล่อยรถ เบื้องฟากพุ่นขึ้นมาก็เขาก็ต้องได้ถ่าเนาะช่วงข้าเจ้าก็สร้างในขิด่านน่าจะปล่อยเ่อือลระเบื้องเนาปล่อยรถนะขาลงมาแถวแถวนี้นะเราจะเห็นวิวจุดที่เราผ่านเมื่อกี้นี้สวยงามน,นอะอันนี้เราก็ขึ้นภูอีกครอบนึงเพื่อขึ้นไปจอมภูเ้าหลัก นครหลวงเวียงจันทน์ยังสองห้อยหาสิบสองกิโลเมตรแต่ว่าถ้าเอาไปทางด่วนก็ก็บอฮอดเนาะว่าอันนี้เขาเจ้าน่าจะวัดจากเส้นทางเลขที่ยีิบสามที่บ่าได้ขึ้นทางด่วน อนนี้เราก็อยู่จอมภูเก้าลักแล้วเนาะทุกคนทางหน้าเฮานี่ก็จะเป็นจุดชมวิวหรือว่าเป็นจุดพักรถมีห้านอาหารมีห้านกาแฟมีบอนจอดรถอย่างซี่เนาะส่วนใหญ่เขาไกายไปไกลมาก็จะมาแวะอยู่จุดนี้แต่ว่ามือนี้เฮาจะโบแวะเนาะเฮาจะโบวแวะทงซ้ายมือเฮานี่แหลนะนะจุดชมวิวภูเก้าลักเนาะ เฮาจะโบวเวเฮาจะลงไปเลยนี่พ้นมาเฮ็ดอันตัวนี้ไซน์เนาะทุกคน2.8แเมตรเนาะห้ามเกินสูงสองจุเมตรแล้วก็พ่นไซ่กันตัวนี้ไว้เลยเนาะความจริงพ่นน่าจะเฮ็ดไซนใไซตั้งเต่บอนอันบอนทางสามแยกทางเข้ามาพื้นที่บนเนาะ แต่ว่าเราต้องได้ที่ตามคาวตลอดได้เส้นทางผูกระลักสุด่าเราบ่หู้แล้วเขาเเข้าออมาแต่ส่เนาะแต่ความจริงฮั่นก็มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่บนสามแยกอยู่ฮั่นแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่บ่อยูหรือว่าจางังไหร่นะถ้าเกิดว่าเลยเข้ามาจนว่ามาหอดพี่เราจึงหู้บ่านไปบ่ได้นี่ก็ยากเลยเนาะทุกคนนี่เพิ่นเริ่มจะปลูกคอนกรีตแบบนี้แล้วเนาะทุกคนเริ่มจะปลูกคอนกรีตแบบนี้แล้วเนี่ยบนแนใจว่าเพิ่นจะปู ผนจะปูตลอดบอลจุดที่เปลี่ยนภูเขาลักนี่ชุดนี้คือจุดอันตรายที่สุดนะทุกคนเนาะมีรถมาตกอยู่วันนี้ก็หลายคันสาชุนะแล้วก็ขนาดมีคนยางนะแบบยางไปตามขอบนันก็ตกลงไปก็มีเนาะรถจักรก็มีรถใหญ่ก็มีอีไรสินะต้องได้ระ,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 ะมัดระวังเนาะก็ราอยากจะเว้าถึงเว้าแล้วก็เซียวจังไหนพุณเนาะวันนีนใ้ใจว่าผนจะปูแตเฉพาะบอล บอลโค้งเมื่อกี้ฮั่นบัวป่วนปูคอนจีตนะนะรือว่าเพิ่นจะปลูกตลอดอาทางภูทางเก้าลักนี่บอรหรือว่าจางังไดเนาะก็ถ้าปูกก็อยากอยากให้เพิ่นปลูกถ้าเพิ่นปลูกตลอดอันเก้าลักนี่เนาะต้งแต่บอลจอมภูไปจนฮอตจีนภูนี่ก็คือบอ่มีปัญหาในการเดินทางามาทางภูเก้าลักเนาะ ว่าตอนนี้ก็ดินก็ยังเจือลงมาเรื่อยๆได้ดินภูนี่มันเป็นดินแบบลักษณะจังใดวะดินภูพุยนะจะา่าจังใดอ่ะมันเวลามีฝนตกแล้วก็น้ําไหลนี่ดินนี้สไลด์ลงมาดีดีนะมันเป็นดินที่บ่ได้เกาะกันนะเป็นดินผสมหินนะนะบ่มีรถเลยหน่อยทุกคนบ่มีรถเลยตอนนี้นลงมาบ่าเจอรถตะคันเถอะเจอตะคันหนึ่งเมื่อกี้นี้ ก็หวังว่าพื่นจะปูคอนกรีตตั้งแต่จอมภูไปฮอดตินภูก็จะลงไปแบบนี้เรื่อยๆเก้ากิโลเมตรเก้าหลักเนาะ ถ้าเขาขึ้นมาทางกาสีก็คือเป็นแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ก็เป็นจุดซอมวิวอีกวันหนึ่งนะ พอบ่มีรถบรรทุกเที่ยวก็มันรู้สึกว่าสะดวกสบายนะเดี๋ยวเนาะเพราะว่าทางมันทางมันอันนั้นอ่ะนะพอมีรถบรรทุกเที่ยวแล้วมันมีฟุน้นมีอย่างมาทีบุกค่อยเห็นทางเลยเนดดินมันเป็นดินแบบนี้นะเวลามีฝนตกล้วก็สายไล์ลงมาดีดีเป็นดินผสมหิน เอาลงมาจากพูนจากจอมพูพูนทุกคนก็สะดวกสบายนะทุกคนแบบประเด็ดินรู้สึกว่าแบบขับรถสบายขนาดเลยเพราะว่าม่มีรถบรรทุกขนาดก็แล้วก็รู้สึกว่าบ่ได้อันตรายอย่างรู้สึกว่ามันหนทางโล่งจังไู้ก็บ่ได้มีการปิดเส้นทางเนาะมือที่ประดิณมานี่ก็คือวันที่สิบสี่เออ วันที่สิบห้าเนาะวันที่สิบห้าเดือนมีนาปี 2, สองพันสีเดอดเนาะทุกคนบ่ได้มีการปิดเส้นทางอาจจะพุ่นแหล่ช่วงทีพนลงมือปูคอนกรีตพุ่นแหน่แหล่มันจึงจะมีการปิดเส้นทางนะแบบว่าแมนปิดนะลักษณะแบบว่าปล่อยรถเทือระทางน,นะเพราะมันจะต้องปูปลูเอ่เทือระฟากเลยแต่ว่า,าตอนนี้มือปราดินลงมาในขาเจ้ากำลังตีแบบตีอย่างยูเนาะยังพอทันได้อ่ ่าเทเปียต้งเตือนเทือนะมันก็เลยว่าว่ได้มีการปิดเส้นทางเพื่อปล่อยรถเทือลลเทือละฟากเทือเนาะเทือะะเบื้องเทือก็ยังเดินทางได้สะดวกสบายนะทุกคนนืงจากว่าบ่มีรถบรรทุกดางที่ได้เว้ามาอันนี้คือไฟไห้รถบ่อดภจังได โอ้มีงัวนอนอยู่ทางโอ้งัวนี่ลงมาลงมานอนอยู่ทางเลยอตอนนี้เราลงมาเกือบว่าจะ จะสุดภูแล้วเนาะทุกคนลงไปนี่เติมนอยนึงก็จะสุดพูแล้วน่นนนนนะแ,นแต่ว่าจุดที่ลงไปนี่บบได้สั้นหลายแล้วก็สรุปก็คือสะดวกสบายทุกคนก็บบมีรถบรรทุกแล้วก็รู้ซึกเงียบเงาจังไหนหูแต่ว่าเส้นทางโล่งแล้วก็ขับรถสะดวกสบายสรุปแต่ทางนั้นแล้วก็เมื่อปฏิบินมายังบ่ได้มีแบบว่าปิดทางเพื่อปล่อยรถเท่าฟากเท่าน,น่ะแต่ว่ารถบรรทุกนี่ก็คือ ห้ามบบให้มาแล้วนะทุกคนก็คือห้ามบ่ให้มาจนกว่าิ่นจะปูคอนกรีตแล้วพ่นละจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพนักจะมีการประกาศเนาะก็สลับรถส้นตัวรถน้อยรถเก่งรถกระบะอย่างสินน้นก็ยังเดินทางไปมาได้ปกติเดินนะทุกคนก็เดี๋ยวประเดี๋ยวขอจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันมานี่แหละ เดี๋ยวไปพบกันวิดีโอต่อไปจากซ่องประดับดินกอเป็นแนละ้าใดก็จะอัปเดตสถานที่บอลฮันบอนนี่หรือว่าไปเลาะบอลฮันบอนนี่ก็จะทายให้ทุกคนได้เบิ้งกันไปนะ้วก็ช่วงนี้ฮันซ่องประดับดินทางซ่อง YouTube ก็บอกคอยได้ลงเป็นประจำปานใดแต่ก็มีโลมีคลิปลงเรื่อยๆนะทุกคนเนื่องจากว่าที่ผ่านมานี่ประดับดินก็มีเรื่องราวในครอบครัวของพ่อแม่ประดับดินไดนะ้เนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆหวังว่า,าในอนาคตอันใกล้นี้ประดับดินน่าจะได้เดินทางแล้วน่าจะได้ลงคลิปทางช่องย t u b e เป็นปกติในใบในี้เนาะส่วนทรงนี้ก็ยังแบบลงแดบะลงแดอยู่แต่ส่วนสําหรับเพจเนาะเพจ Facebook ประดับดินมีอยู่สองสามเพจนะบัวจะเป็นเพจประดับดินเป็นเพจดินสวรรค์แล้วก็เพจยูเซนี่นะ ก็ลงคลิปเป็นปกติเด้อเนาะลงคลิปเป็นปกติทางเพจนะเป็นคลิปสั้นนะเป็นคลิปสั้นเป็นคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตอย่างนี่นะก็ไปติดตามก,กันทาง Facebook ทางเพจ a c e b o o k น้ำเด้อเนาะทุกคนทางนี้่นก็มีการใส่ไม่กันไว้เส้นเดียวกันเนาะขาขึ้นไปทางนี้ก็ตอนนี้ก็คือว่าสิ้นสุดภูเขาลักแล้วนะทุกคนเ้มามาเรื่อยๆก็ไป,ไปพบกันวิดีโอต่อไปด้สนับวิดีโอนี้สบายดี